เอ่อข้อที่หนึ่งผมอยากให้อ่านเสริมผมอยากให้ข้อมูลเสริมนะครับฟังดีๆนะครับเรื่องราคาหน้าโรงกลั่น อยากให้ท่านอ่านหนังสือชี้ชวน ของการเข้าตลาดหลักทรัพย์ของทุกโรงกลั่นเขาจะเขียนราคาหน้าโรงกลั่นว่าเขาอิงอะไรขายอะไร เขาบอกว่า ขายคนไทยให้ใช้ราคา นำเข้าคือกลั่นเมืองไทยนะแต่ให้ใช้ราคานำเข้าก็คือสมมุติว่านำเข้าจากสิงคโปร์ แต่ขายส่งออกให้ใช้ราคาส่งออก มันคนละราคากันนะ คุณพี่ แล้วมันเอาเปรียบคนไทยได้ยังไงกลั่นเมืองไทยมลภาวะอยู่เมืองไทยส่งออกมันถูกกว่าเพราะมันไม่ต้องบวกค่านำเข้า นี่ไม่ใช่การแข่งขันแล้วอยู่ดีๆมีการกำหนดสูตรเฉยเลยกลไกตลาดไม่ต้องกำหนดสูตรครับตลาดจะกำหนดราคาเอง การกำหนดสูตรนั้นส่วนต่างก็คือเข้ากระเป๋าใครผมไม่ทราบ ทีนี้ไปดูต่อหลักฐานจากหนังสือเชียร์ชี้ชวนโรงกลั่นเห็นแล้วว่าให้ขายคนไทยแพงกว่า ท่านไปดูการประชุมกบงมีมติการประชุมกบงให้บวกต้นทุนเทียมได้ ผมถึงบอกการทุจริตด้วยนโยบายนั้นมีกฎหมายรองรับไว้หมดครับ ถ้าเรามองตื้นเขินเราก็จะแก้ปัญหานี้ไม่ได้เลย มติกบงให้บวกนู่นบวกนี่บวกนั่นที่ไม่เกิดขึ้นจริง นะอ้าวน้ำมันดิบมาจากตะวันออกกลางถามว่าต้นทุนนำเข้าบวกในน้ำมันดิบแล้วไหมบวกไปแล้วในน้ำมันดิบไงค่าขนส่งในน้ำมันดิบบวกมาหมดแล้วถึงเราเป็นต้นทุนน้ำมันดิบแล้วทำไมเวลาเป็นน้ำมันสุกต้องบวกซ้ำอีกรอบหนึ่ง ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเข้าใจไม่ได้นะครับเข้าใจไม่ได้ ต่อมาเรื่องการซื้อน้ำมันดิบตรงท่านก็คงรู้ดีว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ของเราซื้อผ่านนายหน้าหลายรอบ ข้อมูลนี้ลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหลายครั้ง บริษัทที่กล่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับไม่ต้องมาฟ้องผมใครก็ตามชื่อบริษัทเมอร์คิวเรีย หวังว่าคงรู้จักนะครับถ้าจะปฏิรูปพลังงานต้องรู้จัก นะครับแล้วมันไม่ใช่ซื้อผ่านเมอร์คิวเรียคนเดียว บริษัทใหญ่ซื้อผ่านบริษัทลูกบริษัทลูกไปซื้อผ่านเมอร์คิวเรียเมอร์คิวเรียไปซื้อต่อ โอ้โหมันจะกี่รอบแล้วคนไทยจะโดนกี่เด้ง นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นสำคัญไปกว่านั้นก่อนที่ปตทจะถือหุ้นทุกรายเนี่ยแต่ก่อนปตทเป็นรัฐวิสาหกิจเราไม่ว่ารัฐถือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้สิทธิ์ไปถือหุ้นโรงกลั่นนู้นโรงกลั่นนี้อะไรในฐานะรัฐตัวแทนประชาชนผมยินดี แต่เมื่อเขาเข้ามาเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วเนี่ย การเขาที่เขาถือโรงกลั่นทุกโรงเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเพราะผมเคยคุยกับโรงกลั่นแล้วว่าโรงกลั่นครับท่านซื้อน้ำมันดิบเองหรือเปล่าบอกเปล่าอ่ะสั่งจากเขาอ่ะแล้วมันสั่งกี่รอบอ่ะโรงกลั่นต้องซื้อจากไอ้บริษัทใหญ่ในเมืองไทยบริษัทใหญ่ในเมืองไทยไปสั่งบริษัทลูกบริษัทลูกไปสั่งจาก ไอ้บริษัทเมอร์คิวเรียเมอร์คิวเรียไปซื้อต่อโอ้โห รู้เลยล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมถามว่าถ้าในบริษัทนายหน้าสมมุตินะนี่ข้อสมมุติบริษัทนายหน้ามีนักการเมืองเอี่ยวด้วย แล้วเราจะไม่แก้เหรอครับ นะครับ ต่อมานะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เรื่องว่าเราพึ่งพิงพลังงานเรานำเข้าพลังงานจริง แต่เรามีเท่าไหร่ล่ะ แล้วเราส่งออกไหมน้ำมันดิบส่งออกในไปสหรัฐอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งตอบผมนะว่าส่งออกเพราะอะไรนะแต่มีการส่งออกจริงไหมจริงสหรัฐจีนสิงคโปร์เกาหลีใต้น้ำมันดิบนะครับอันนั้นจริงนะครับข้อมูลกระทรวงพาณิชย์นะครับต่อมานะครับก็ต้องบอกว่าที่บอกว่าแต่ก่อนเราเราต้องให้ต่างชาติมาลงทุนขุดเจาะน้ำมันในเมืองไทยผมว่าผมไม่เถียงเรื่องนี้เลยนะ ผมโอเค เพราะอินโดนีเซียก็ทำมาเลเซียก็ทำ และรัฐก็ไม่ต้องลงทุนถูกต้องแต่เขาใช้ระบบแบ่งปันผลผลิตเหมือนเราเป็นเจ้าของสวนผลไม้แล้วเรามาขุดขึ้นมาปุ๊บกรรมสิทธิ์ปิโตรเลียมยังเป็นของรัฐอยู่ทุกประการ แต่ระบบสัมปทานคือการปล้นทรัพยากรของคนไทยครับขอยืนยันเลยเพราะว่าอะไร ถ้าอ่านงานวิจัยของจุฬานะปัจจุบันคนเขียนท่านเป็นศาลอยู่ที่อยู่ที่ศาลแล้ว ท่านเป็นผู้พิพากษาท่านเขียนอย่างนี้ท่านบอกว่าไอ้ไอ้การทำสัมปทานเนี่ย มันคือเป็นการใช้ระบบอาณานิคมในการดูดกลืนทรัพยากรของประเทศด้อยพัฒนา ทีนี้เรามาดูในอาเซียนใช้ระบบอะไรไม่มีใครใช้ระบบสัมปทานเลยทุกคนใช้ระบบแบ่งปันผลผลิตหมดเพราะเขาเจ็บมาจากระบบสัมปทานแล้วเขารู้ แต่ไทยไม่เคยคิดจะแก้เลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่ามาอ้างว่าระบบระบบแบ่งปันผลผลิตรัฐต้องลงทุนรัฐไม่ลงทุนก็ได้เพราะรัฐลงทุนแล้วคือทรัพยากรดังนั้นในหลายประเทศนะฟังผมดีๆเช่นอินโดนีเซียหรือหลายประเทศเขาจะบอกว่าประเทศจะมีสิทธิ์เขาเรียกได้ first right คือถ้าเจอน้ำมันแล้วประเทศมีสิทธิ์จะเลือกลงทุนหรือไม่ก็ได้ หรือไม่ก็ได้เจอแล้วลงทุนหรือไม่ก็ได้ไม่ต้องรับความเสี่ยงตอนต้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันมีระบบที่ดีกว่าอยู่ในอาเซียนเราจะบอกเราจะไป เอ อี ซี แต่เราทำไม่เหมือนอาเซียนเลย นะครับแล้วเราไม่เคยปล่อยให้กลไกเรื่องพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องกลไกตลาดจริงๆอีกประเด็นหนึ่งผมขอกลับมาที่ท่านอนิกนะครับที่ท่านอาจจะ หายหกตกหล่นไปเรื่องหนึ่ง ผมพบจดหมาย จากรัฐมนตรีพลังงานปัจจุบันท่านเป็นอดีต แทงไปถึงที่กระทรวงพลังงานเพราะว่าผมทำงานกับท่านสวเนี่ยเรื่องคืนท่อเนี่ย พบว่าท่านรัฐมนตรีสั่งว่าศาลสั่งสองข้อ หนึ่งให้คืนท่อที่รอนสิทธิ์ กับสองให้คืนท่อที่ใช้อำนาจมหาชนของรัฐ รัฐมนตรีสั่งว่าให้ทำข้อเดียวคือรอนสิทธิ์ ก็คือไอ้ท่อบนบกไม่กี่ตารางไม่กี่กิโลเมตรส่วนท่อที่ใช้อำนาจมหาชนของรัฐไม่ต้องคืน เพราะเพราะเพราะฟังผมดีๆเพราะมีกกพคือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานแล้ว นะครับ